สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เลือดเดียวกันนะฮะพวกเรา นะฮะก็วันนี้ผม เอาบทเพลงมาฝากนะครับ เป็นบทเพลงผลงานการเขียนของครูน้อยสุรพลโทนวนิกท่านเพิ่งจากพวกเราไปได้ไม่นาน แต่ว่าผลงานของท่านนั้นกระแทกใจนะฮะเป็นบทเพลงที่พูดถึงความรักชาติ พูดถึงแผ่นดินของเราที่เราต้องตามคืนกลับมานะครับผม แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ย่อมเป็นของเราชาติไทย เลือดไทยไหล ลมลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรีคนไทย ต้องมีวันสักวัน ให้ไทยล้างใจ อัปรี แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา อยู่ดี ที่ใด ย่อมเป็นของไทย อยู่ดี ถูกเชือดเชือนไป วันใด เราย่อมหวั่นไหว ชีวี ปัตตภีแหลมทองช่วยกันคุ้มครองป้องกัน แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย เลือดไทยไหล ลมลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรีคนไทย ต้องมีวันสักวันให้ไทยล้างใจ อัปรี แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา อยู่ดี ที่ใด ย่อมเป็นของไทย อยู่ดี ถูกเชือดเฉือนไปวันใด เราย่อมหวั่นไหว ชีวี ปัตตภีแหลมทองช่วยกันคุ้มครองป้องกัน สักวันต้องคืนกลับมา มั่นใจเถิดนะ ขอพลี ชีวารักษาชาติไทย ชาติไทยคู่ฟ้า เลือดทา แผ่นดิน
กว่าจะเป็นที่ที่เรายืนอยู่กว่าจะเป็นที่ที่เรามาอยู่ร่วมกันตรงนี้นะฮะทุกคนก็รู้กันอยู่ดีว่า มันก็เป็นแค่แผ่นดินเปล่าๆแต่ต้องแลกมาด้วยเลือดและน้ำตาแล้วก็ความเสียสละของบรรพบุรุษไทยซึ่งตอนนี้ใกล้เวลาร้องเพลงชาตินะฮะ โหเหลืออีกยาวเลยอะ เหลืออีก หลายนาทีเลย อีกสักเพลงแล้วกันนะครับ มีแต่เพลงเศร้าเพราะว่าผมเห็น น้องๆทหารเจ็บตัวกันแล้วผมเศร้า เพลงอะไรดีวะ <laughs> เพลงนี้มอบให้กับทหารที่อยู่ชายแดนนะครับ อยู่บนดอยอยู่บนที่สูงอยู่กับความเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวอยู่กับความเหน็บหนาวอยู่กับความไม่ไว้ใจ อยู่กับความ ผมเชื่อว่ามีความหวาดกลัวแต่ด้วยความรักชาตินั้นความหวาดกลัวก็เลยเบาบางไป นะฮะเพลงนี้เขียนโดยทหารนะครับ จำชื่อท่านไม่ได้ต้องขอประทานโทษด้วยนะฮะ
จากยอดดอยแดนไกลใคร จะเห็น ยากลำเค็ญ เพียงใดใจ ยังมั่น จะ ปกป้อง พ้องไทยชั่วนิรันดร์ สิ้น ชีวัน ก็ยังห่วงห่วงแผ่นดิน ด้วยหน้าที่ชีวิตรับผิดชอบ คือคำตอบที่รบอยู่มิรู้สิ้น ความภูมิใจ ลึกล้ำดำอาจิน รัก แผ่นดิน รักเกียรติศักดิ์นักรบไทย คิดถึงยอด หาฤทัยใจ จะขาด แต่ไม่อาจตัดใจทิ้งไปได้ ด้วย หน้าที่ศรัทธาสาใจกาย คือความหมายเกินค่ากว่าชีวิต ส่งใจข้ามขอบฟ้า ห่วงหาเสมอ หวังเพียงเธอนึกถึงผู้อยู่ที่นี่ ขอให้รอวันรุ่งของพรุ่งนี้ ฟ้าคงมีพรชัยให้กับเรา ขอให้รอ วันรุ่งของพรุ่งนี้ ฟ้าคงมีพรชัยให้ กับเรา
ขอบคุณครับ ก็ยังเหลืออีก <laughs> เรามีนักร้องรับเชิญนะฮะเพิ่ม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อีกหนึ่งเพลงเหรอครับ อีกหนึ่งเพลงอ้าว
บรรพบุรุษ ตึง
ผมเชื่อว่าเพลงนี้ร้องได้กันหมด
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลายถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา จะทำลายเชิญมาเราสู้ อาณาจักรของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว ลูกหลานเลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา จะทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ได้ยัง
ได้อีก5 นาที